ห่างหายไป 2 วันคิดถึงกันบ้างหรือเปล่า สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ234บารมีบอนบอนสวยๆตรงปกของแถมมาแล้วจ้า บอนสีบอนด่างบอนป้ายสวยๆครับผมจะส่งไปรษณีย์1ต้น2ต้น50 บาท3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์0649310997เบอร์โทร ด้านล่างนี้ได้เลยครับผมช่วงนี้ก็จะติดวันหยุดยาวนะครับพี่ๆก็จะเป็น วันหยุดยาววันแม่เนาะ เสาร์อาทิตย์จันทร์นะผมจะส่งของไอทีวันอังคารนะครับ ตอนนี้ก็คือ ซื้อแล้วก็ซื้อฝากไว้ก่อนเนาะส่งได้รอบวันอังคารนะครับผมเพราะว่าวันจันทร์ไปรษณีย์ปิดนะครับผมมาเริ่มกันที่ แม่ฟ้าหลวงก่อนแล้วกันพี่แม่ฟ้าหลวงไปกันเลยกันไม่รีรอและไม่รอรีครับพี่นี่เลยแม่ฟ้าหลวงสวยๆกระถาง6กระถาง 5.5 นิ้วกระถาง 5.5 นิ้วครับพี่นี่เลยจะ350 บาทด่างสวยๆครับพี่เขียวตัดชมพูจากแม่ฟ้าหลวง350 บาทกระถาง 5.5 นิ้วต้นนี้นี่เลยไซส์โต สวยๆเลยครับผม แม่ฟ้าหลวงและข้างอันนี้ครับผมซับ ลุ่งโรจน์ครับพี่ซับลุ่งโรจน์รูปงามนามเพาะจะซับลุ่งโรจน์นี้เลยจ้ะ เขียวด่างชมพูเช่นกันกระถาง6นิ้วครับพี่อันนี้กระถาง6นิ้วซับรุ่งโรจน์350 บาทจ้ะนี่เลยด่างชมพูสวยๆเลยหลอดใหม่มาแล้วครับผมซับรุ่งโรจน์ใบดกมากครับพี่ใบดกมากตัวนี้เนาะใบดกมาก นี่เลยจ้ะแล้วมี เทพสายรุ้งเทพสายรุ้งตอนนี้ก็ผมจัด ถ่ายคลิปให้แต่เช้าที่มีก็จะอื่นๆหน่อยนะครับผมอื่นๆหน่อยนะ อาจจะเรียกชื่อถูกเรียกชื่อผิดแต่ก็เดี๋ยวว่ากันนะครับพี่ดีเลยเพิ่งตื่นเลยแต่เช้าแล้วตื่นปุ๊บนี่เลยหยิบโทรศัพท์มาลงบอนเลยนะครับผมอ่ะ200ครับพี่200 บาทจากเทพสายรุ้งครับผมกระถาง 5.5 นิ้วนะครับผม นี่เลยจ้า เสียงยังอื้อยังอึงอยู่เลยครับพี่เสียงอื้อเสียงอึงเท่านี้ อากาศจาก ฝนนะพี่เนาะก็ตอนนี้แดดจัดมา2วันแล้วครับพี่ก็เป็นผลดีกับบอนแล้วกันนะพี่เพราะว่าบอนผมไม่เจอแดดมานานมากแล้วครับผม2อาทิตย์กับ3อาทิตย์เนาะได้แดดไปก็โอเค2วัน สดชื่นสีสันสดใสต้นนี้มาพระรักหน้าทองครับพี่พระรักหน้าทองไซส์ใหญ่ต้นโตกระถาง 5.5 นิ้วให้ต้นนี้ไซส์นี้เลยครับพี่350 บาทครับพี่พระรัก หน้าทองนะครับผมพระรักหน้าทองไม้เหลืองแล้วก็เดี๋ยวเขาจะ กัดออกส้มๆนะพี่กัดออกส้มๆนี่เลยไม้เหลืองทองแล้วก็จะกัดออกส้มๆพระลักษณ์หน้าทองนะครับนี่เลยกระถาง 5.5 ล้นๆ350 บาทด้านใน โชคร่ำซ้ำหน้าสวยครับพี่นี่เลยหน้าแผงพาสเทลนะครับผมโชคร่ำซ้ำพาสเทลนี่จ้ากระถาง 5.5 นิ้วต้นนี้550 บาทนะครับผมโชคร่ำซ้ำแผง พาสเทลนี่เลย หน้าสวยๆรากสีสันครับพี่น้องโวเคโนนี่เลยแดงปัดเลยครับพี่ดำแดงตัดกันหลอดใหม่มาแล้วหลอดก็ด่างนะครับพี่โวเคโนต้นนี้ก็ด่าง 5.5 นิ้ว200 บาทจ้ะโวเคโนโวเคโนภูเขาไฟ สวยๆเลยครับผม ต้นนี้กำปั่นทองใบกลมด่างส้มทองครับพี่ต้นนี้รอดใหม่ มาแล้วนี่เลยนี่เลยครับพี่เขียวครึ่งด่างครึ่งออกมาเลยฮาร์ปครึ่งแน่นอนใบนี้กำปั่นทอง300 บาทครับพี่นี่เลยครับพี่สวยๆ นี่ต้นใหญ่ไทโตกระถาง 5.5 นิ้วกำปั่นทอง ออปติมัสครับพี่อันนี้ใบใหญ่เบอร์เลอร์เบอร์เลอร์ต้นนี้ผ่าชิ้นใหญ่กระถาง 5.5 นิ้วครับพี่ด้านข้างจ้ะ ออปติมัสต้นนี้ขอ 1,000 บาทครับพี่ 1,000 กลมๆออปติมัส สวยๆ นี่เลยต้นใหญ่อันนี้อุ้มลงกระถาง10ได้เลยนะครับพี่ลงกระถาง10ได้เลยเด้ออันนี้ 5.5 นี่คือล้นจัดต้นใหญ่ไซส์โต และ <coughs> นี่ต้นนี้ครับพี่ต้นนี้นี่ อันนี้ดูด้านข้างหน่อยนี่ศิลาจักรพรรดิครับพี่นี่เลยศิลาจักรพรรดิสวยๆไซส์ใหญ่ต้นโตใบเบลเลอร์เบลเลอร์ครับพี่นี่จะ ด่างให้สวยศิลาจักรพรรดิ350 บาทนะครับพี่ไม้ ใบจำนวนเหลือน้อยเด้อในส่วนเหลือมันไม่กี่ต้นนะพี่น่าจะประมาณสัก2ต้นได้มั้ง นี่ศิลาจักรพรรดิ350 บาทและชินบัญชรครับชินบัญชร200 บาทจ้านี่เลยหน้ากัดสีมาแล้วสวยๆครับพี่ ชินบัญชรกัดสวยๆแบบนี้แบบนี้จะไซส์ใหญ่ต้นโตกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว ชินบัญชรครับพี่200 บาทจ้ะแล้วก็มีเหนือดวงใหญ่ต้นสุดท้ายของสวนแล้วมั้งนี่ต้นสุดท้ายแล้วพี่หมดแล้วนะหมดแล้วเหนือดวงใหญ่นี่เลยใบเท่าฝ่ามือครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตกระถาง 5.5 อัพลงกระถาง10ได้เลยเหนือดวงใหญ่550 บาทจ้าต้นสุดท้ายท้ายสุดของสวนแล้วไซส์นี้ครับพี่หมดแล้วเด้อหมดแล้วหมดแล้วเหนือดวง ใหญ่เบอร์เริ่มเบอร์เริ่มสวยๆเลยครับผมนี่จ้ะเหนือดวงอ่ะด้านนี้ด้านนี้ เป็นลูกไม้ผ่านะพี่ใบหอกด่างม่วงจ้ะนี่เลยม่วงม่วงแบบนี้เลยครับผม ลูกไม้ผ่าใบหอกด่างม่วงมีเอ้ยน้องมีหน่อด้วยมี2ต้นนะพี่1 2 2 3ต้นมี3ต้นครับพี่อ่ะมี3ต้นในกระถางเลยมี3ต้นน่าจะเป็นแม่1แล้วก็หน่อ2นะครับพี่ต้นนี้ใบหอกด่างม่วงขอ250 บาทครับพี่มี3ต้นเลยนี่จ้ะ3ต้นในกระถางนะ นี่จริงๆผมปลูกไปต้นเดียวแหละอีก2ต้นจะเป็นหน่อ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 ที่แทงขึ้นมาเนาะใบหอก ด่างม่วงสวยๆเลยครับเอาเจอแม่ฟ้าหลวงอีกหนึ่งต้นนะขึ้นให้ครับพี่แม่ฟ้าหลวง นี่จ้ะ สวยๆเลย แม่ฟ้าหลวงกระถาง 5.5 นิ้วนะครับพี่กระถาง 5.5 นิ้วเนาะแม่ฟ้าหลวง350 บาทต้นที่2ครับพี่ต้นที่2นะอันนี้คือยกลง8ได้เช่นกัน ไซส์ใหญ่ต้นโตหน้าสวยแม่ฟ้าหลวง350 บาทต้นที่2ส่วนต้นนี้เทวาอภิรักษ์ครับพี่ไม้เหลืองไม้เหลืองเทวา อภิรักษ์ครับผมไซส์นี้ต้นนี้กระถางนี้ขอ 1,000 ครับพี่ 1,000 บาทจ้ะเทวาอภิรักษ์เหลืองดีดีครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตคนนี้ก็มีนะเดี๋ยวถ้าเจอผมขึ้นให้ดูเนาะ ไซส์นี้ขอ 1,000 ก่อนละกันเทวา อภิรักษ์กระถาง 5.5 นิ้วจ้า เทวาอภิรักษ์ครับพี่กระถาง 5.5 เช่นกันไซส์นี้ตัวนี้อันนี้คือไซส์โตพุ่งขึ้นมาจากเมื่อกี้นะพี่ไซส์โตนี่เจอมาแล้วเจอไซส์นี้ไซส์นี้ อันนี้ไซส์นี้ขอ 1,200 บาทครับพี่เทวา อภิรักษ์ไซส์ใหญ่ต้นโตนี่จะด้านข้างหลอดใหม่มาแล้วนะครับผมหลอดใหม่มาแล้วนี่เลย หน้าสวยๆเทวาอภิรักษ์กระถาง 5.5 นิ้วต้นนี้ไซส์นี้ 1,200 บาทจ้ะสวยๆเลย ถัดมาเป็น9แต้มแล้วกันขอต้นนี้ครับพี่นี่เลยไม้สวยตับแมวครับพี่ฉายาแมวสามสี เขียวเหลืองแดงเขาจะเป็นพื้นใบเขียวนะพี่พื้นใบเขียวแล้วก็จะด่างเหลืองด่างแดงนะพี่ คือเราก็เดาไม่ได้หรอกว่าใบต่อไปเนี่ยเขาจะมาด่างเหลืองหรือด่างแดงบางใบก็มาแค่เหลืองบางใบก็มาแค่แดง แต่อย่างนี้มาทั้งเหลืองและแดงครับพี่นี่เลยจ้ะ9แต้มไม้สวยตับแมวกระถาง 5.5 นิ้วด้านข้างจ้ะ450 บาทครับพี่9แต้มไม้ที่สวยที่สุดในตับแมวนะครับผม9แต้มจ้านี่เลยสวยๆและต้นนี้ไม่สวยเพราะต้นนี้หล่อครับพี่เขาชื่อว่าทองหล่อฮันแล้ว ทองหล่อครับพี่สวยๆกระถาง 5.5 นิ้วไม้ใหม่ไม้เลเลจ๋าๆเลย ทองหล่อนี่จ้ะสวยๆกันแบบนี้นี่เลยครับผม ด้านข้างกระถาง 5.5 นิ้วหลอดใหม่มาแล้วครับพี่ทองหล่อ700 บาทครับผมต้นที่1เนาะต้นที่1นี่เลยครับพี่ ตอนโตเป็นแบบนี้นะครับผมทองหล่อครับพี่หน้าเขาจะแบบสว่าง สดใสสวยๆแบบนี้เลยจ้ะทองร้อทองหล่อครับผมทองหล่อ700 บาทต้นที่2ครับพี่กระถาง 5.5 นิ้วเช่นกันนี่ใบใหม่เปิดแจ่มจึ้งมากด้านข้างครับผม ทองหล่อ700 บาทต้นที่2และ ทองหล่อ700 บาทต้นที่3ครับพี่นี่จะด้านข้างครับผมหลอดใหม่มาแล้วด้านนู้นนี่จะหลอดใหม่ยังกลางไม่สุดนะพี่ ยังกลางไม่สุดนี่เลยสวยจัดเลยทองหล่อ700 บาทต้นที่3จ้ากระถาง 5.5 นิ้ว และทองสยามครับผมต้นนี้อุ้มลง8ได้แล้วเลยอันนี้อยู่ในกระถาง5แต่หน้าสวยมากครับพี่ ทองสยามหน้าสวยๆ350 บาทครับพี่350 บาททองสยามเอ้ยหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาแล้วนี่จ้ะ ทองสยาม หน้าสวยสวย350 บาทครับผมอุ้มลง8ได้เลยสบายสบาย นี่เลยกระถาง5ร้อนมากและ หอคำหลวงครับพี่หอคำหลวงหอคำหลวงนี่เลยอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นก่อนแล้วกันเนาะนี่จ้ะต้นนี้ต้นนี้ก่อนแล้วกันมีให้เลือกครับพี่หอคำหลวงต้นที่1หน้าแดงเหลืองทองสวยๆหลอดใหม่มาแล้วครับพี่นี่เลยสวยแจ่มจึ้งครับพี่กระถาง 5.5 นิ้วหอคำหลวง450 บาทต้นที่1ครับผมต้นที่1เนาะ นี่จ้ะ ต้นที่1อ่ะ หอคำหลวง450 บาทต้นที่2ครับพี่ด้านข้างหลอดใหม่มาแล้วเช่นกันนะพี่นี่เลย หน้าแดงทองเช่นกัน450 บาทต้นที่2 หอคำหลวง450 บาทต้นที่3ครับพี่นี่เลยหน้าแดงแป๊ดแดงเหลืองทองออกมาเลย450 บาทกระถาง 5.5 นิ้วต้นที่3หอคำหลวงครับพี่ สวยๆ1 2 3เลยจ้า ถัดมาด้านบนเป็นลูกไม้ครับพี่ลูกไม้ผ่านะผมเป็นลูกไม้ใบกลมครับพี่ดำแดงลูกไม้ใบกลมนี่จะ ดำแดงลูกไม้ผ่านะครับพี่ลูกไม้ผ่าของทางสวนเด้อฝากไว้ด้วย สวยๆใบกลมดำแดง350 บาทด้านข้างจะหลอดใหม่มาแล้วโว้อ้วนตุ๊บ อุดมสมบูรณ์แข็งแรงครับพี่ลูกไม้ ใบกลม ดำด่างแดงครับพี่350 บาทกระถาง 5.5 นิ้วครับผมณลินทิพย์ครับพี่ไม้ทรงใบหอกด่างชมพูอมส้มแบบนี้แบบนี้ต้นนี้กระถาง5นิ้วนะครับนี่เลยยกให้ดูจ้ะ ด่างชมพูอมส้มแบบนี้แบบนี้ครับผมหลอดไม้ใบใหม่นี่ด่างสวยออกมาเลยครับผมณลินทิพย์ต้นนี้ขอ200 บาทครับพี่200 บาทณลินทิพย์ใบหอกเป็นหอกแบบหอกสะโพกใหญ่นะพี่หอกใหญ่หอกใหญ่ ใบเบลเลอร์เลยหอกเบลเลอร์หอกเบลเลอร์เลยครับพี่นี่จ้ะ200 บาทณลินทิพย์ครับผมส่วนต้นนี้นี่ เทพพสุธาครับพี่กาบด่างเหลืองไม้เหลืองครับพี่เทพพสุธากระถาง 5.5 นิ้วสวยๆเลยครับนี่ด่างเยอะจัดไปนี้ด้านข้างครับผม350 บาทครับพี่นี่เลยไม้เหลือง350เทพ พสุธาเทพพสุธาสวยๆเลยครับผมและด้านบนเป็นปึ๊บนี่ครับผมลูกของสยามนฤมิตครับพี่นี่เลยแต่ใบจะตึงกว่าครับพี่ใบตึงกว่าโตไวกว่าและ ปลายสวยๆนี่สวยเช่นกันสวยกันบังเกิดเกล้าครับพี่ตัวนี้ชื่อว่าบังเกิดเกล้านะพี่เป็นลูก จากเมล็ดของสยามนฤมิตครับพี่เนาะ แล้วก็เอามาเป็น ไม้เมล็ดผ่ามาทำจำนวนตั้งชื่อแหละตัวนี้บังเกิดเกล้า350 บาทกระถาง 5.5 นิ้วครับพี่ 5.5 นิ้วนี่จะด้านข้างครับผมหลอดใหม่ป้ายแจ่มๆ35ล้นกระถาง 5.5 มีต้นนี้ผมเทียบไปดูเดี๋ยวผมขึ้นให้ชมไซส์ใหญ่ให้พี่นี่เลยเนาะไซส์ใหญ่คนละเรื่องไซส์ใหญ่คนละเรื่องอันนี้คือบังเกิดเกล้า 5.5 นิ้วนะครับพี่ส่วนต้นนี้บังเกิดเกล้ากระถาง8นิ้วครับพี่ใบเบอร์เริ่มผมยกให้ดูครับพี่ด้านข้างนี่เลยหลอดใหม่มาแล้วอ้วนตุ๊บตับมากครับพี่นี่เลย อุดมสมบูรณ์จ้ะใหญ่ๆใบเบอร์เลอร์ใบเท่าฝ่ามือ บังเกิดเกล้าใหญ่8นิ้ว550 บาทจ้ะพี่ๆต้นนี้จัดไปครับพี่ใครไม่ชอบไซส์เล็กเอ้ยไซส์เล็กมันเลี้ยงนานโตไวไม่ทันใจพี่เลยพี่ยกต้นใหญ่เลยครับพี่กระถาง8นิ้วต้นนี้เลยจ้ะ550 บาทบังเกิดเกล้าไซส์ใหญ่ครับพี่นี่เลย ผมชอบความใหญ่ความแบบว่าอ้วนตุ๊บตับของเขามาก นี่เลยสวยๆอ่ะต้นนี้ครับพี่ อะมอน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 โอ้โหใบใหม่เปิดทองเดี๋ยวผมขออนุญาตเอามาข้างนอกก่อนนะครับผม ขออนุญาตเอามาข้างนอกก่อนนี่เลย อมรรัตนโกสินทร์ครับพี่พี่ดูใบใหม่ล่าสุดเขาสิดูใบใหม่ล่าสุดเขาสิครับครึ่งเลยครับพี่นี่เลย เปิดหน้าแดงด่างผสมทองนะครับพี่ นี่เลย เปิดหน้าทองมาแล้ว แดงผสมทองออกมาเลยอมรต้นนี้สวยๆต้นใหญ่ ขอ250ก็250 บาทครับพี่อมรใหญ่อมรใหญ่อมรรัตนโกสินทร์ครับพี่นี่เลยจ้ะ250 บาทไซส์ใหญ่ ใบใหม่หน้าทองสวยๆครับพี่นี่เลยจ้ะใบนี้ใบรองนะใบรองใบรองนี่เลย ใบนี้หน้าทองอมร ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่นี่เลยจ้ะเบิ่ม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 สวยๆ ถัดมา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 เป็น ต้นนี้ครับพี่ต้นนี้พระธาตุวายโยพระธาตุวายโยสวยๆครับพี่นี่เลยจ้ะฟอร์มเต็มก่อนเนาะหลอดใหม่ก็สวยนะกระถาง 5.5 นิ้วครับพี่นี่จ้ะหลอดใหม่แจ่มออกมาเลย ด่างครึ่งด้านบนแล้วก็เขียวครึ่งด้านล่าง ผมว่าน่าจะฮาร์ฟครึ่งแบบนี้แบบนี้พระธาตุวายโยครับพี่250 บาทจากกระถาง 5.5 นิ้ว สวยๆเลยครับผม หลอดใหม่นี่คือ แจ่มจัดแจ่มจัดครับพี่พระธาตุวายโยจ้า ดารานพรัตน์นี่เลย ให้ต้นนี้เลยครับพี่ 5.5 นิ้ว ฟูฟูล้นล้นครับพี่ด้านข้างจ้ะดารานพรัตน์แฮะนพรัตน์150 บาทครับพี่150 บาท ดารานพรัตน์ และเพชรเมืองคอนด่างสวยจัดจ้านในย่านนี้ครับพี่ด่างยันหลอดใหม่หลอดใหม่รับประกันความด่างนี่เลยโฟกัสกันให้ดูใกล้ๆครับพี่ เพชรเมืองคอน250 บาทจ้ะ250 บาทกระถาง 5.5 นิ้วด่างที่สวยและ ฟึบฟับต้นนี้ครับพี่นี่เลยครับพี่ใหญ่ๆ พร้อมหัว พร้อมหน่อเทพสายรุ้งครับพี่หน้าให้สวยแบบนี้ อันนี้หน้าแม่นะหน้าแม่ผมไปดูหน้าลูกเป็นไงครับพี่ สวยอย่างก็แกะกันออกมาเลยครับพี่ฝาแฝดฝาแฝดทั้งหน่อและต้นแม่300 บาทครับพี่ กระถาง 5.5 นิ้ว อุ้มลงกระถาง 15 ได้เลย กระถาง 10 เอามาอยู่ด้านข้างครับผม เหมาะสำหรับ ที่จะไปเลี้ยงฟอร์มกอนะพี่เนาะเพราะว่าน้องมีหน่อแล้ว แล้วก็ถ้าพี่ไม่แยกหน่อนะทางจำนวนแล้วก็ ปล่อยแบบนี้เลย ปล่อยให้หน่อเขาใหญ่คู่แม่เลยครับพี่สวยๆเลย เทพสายลุง นี่เลย หน้า เหลืองทองด่างแดง และใบนี้หน้าด่างขาวชมพูโอ้นี่ด่างขาวชมพู ด่างทองสวยครบสีครับพี่ต้นนี้ครบสี300 บาทนะพี่ต้นนี้เนาะเทพสายลุงใหญ่พร้อมหน่อพร้อมหัวพร้อมหน่อนี่เลยจ้ะสวยๆเลย ถัดมาถัดมาเดี๋ยวไม้เหลืองครับพี่ไม้เหลือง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  ไม้เหลืองของเรากันหน่อยครับพี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ต้นนี้ต้นนี้นี่ต้นนี้ต้นนี้ครับพี่ ชื่อว่า ซับประสานครับพี่ซับประสานซับประสานสวยๆกระถาง 5.5 นิ้ว ไม้เหลืองจากด้านข้างนี่เลยครับผมซับประสาน 550 บาทนะครับพี่ 550 บาท ซับประสานไม้ที่ถามหากันมาเยอะมากแล้วก็ ในตลาดตอนนี้น้อยมากนะพี่น้อยมากนะจำนวนน้อยมากซับประสานเนี่ยอันผมขออนุญาตแบ่งต้นนี้นะครับพี่ 550 บาท ไม้น่าจะทำยากให้หัวน้อยด้วยแหละพี่เอ็มก็เลยแบบว่าจำนวนยังไม่เกินเนาะยังไม่เกินยังไม่เกินสำหรับซับประสานต้นนี้ต้นนี้ครับพี่นี่เลยจ้า Sunset Sky กระถาง 5.5 นิ้วครับพี่นี่เลยไม้เหลืองส้มสวยๆด้านข้างจากกระถาง 5.5 นิ้ว Sunset Sky ต้นนี้ขอ 1,000 บาทครับพี่สวยๆเลยจ้ะ 1,000 บาทกลมๆสำหรับ Sunset Sky ต้นนี้นะครับผม สว่างออร่าแจ่มจัด ชมพูหวานหวานครับพี่หวานจัดต้นนี้พญามุจลินกัดสีสวยสุดแล้วแบบนี้แบบนี้นะพี่โอ้โหทำไมสวยจังแล้วนี่เลยครับพี่แดดมา2 วัน สวยจัดเต็มกันเลยทีเดียวเชียวครับพี่ต้นนี้มุมนี้ไม่ได้มาเปิดเลยครับพี่เจอพญามุจลินใหญ่ตัวนี้สวยพี่สวยเนาะสวยเนาะหวานเจี๊ยบเลย แต่น้องจะค่อนข้างจะ ช่วงนั้นทิ้งใบช่วงว่าอากาศร้อนจัดครับพี่นี่เลยผ่านร้อนมาเลยก็มาเจอครึ้มฝนสวยเลยครับพี่นี่จากด้านข้างเนาะจะสูงหน่อยสูงหน่อยนี่จ้ะ จะเป็นฟอร์มนี้แหละทรงนี้แหละเพราะว่าพญามุจลินเขาจะทรงสูงหน่อยนะพี่แล้วก็กัดสีสวยเอาต้นอะไรดีต้นนี้เท่าไหร่ดีหมดแล้วเหลือต้นเดียวนี่แหละพี่หน้าสวยๆพญา มุจลินกัดสีสวยขอ250นะพี่เนาะ250กระถาง 5.5 นิ้วพี่เอาไปยกลง10เลยนะไปยกลงกระถาง10ได้เลยนี่เลยจ้ะใบล่าสุดใบนี้ใบนี้ครับพี่ใบล่าสุดใบนี้นะนี่ใบรองนี่ใบรอง ใบล่าสุดใบนี้250 บาทครับพี่พญามุจลิน ชมพูสวยหวานเลยนี่เลยจ้ะนี่สวยๆครับพี่ แจ่มจัดมีต้นเดียวซะด้วย <laughs> มีต้นเดียวซะด้วยสิครับพี่ไผ่ขวัญสิริครับพี่ไผ่ขวัญสิรินี่เลยครับพี่นี่เลยไผ่พื้นใบเขียวแล้วก็ ป้ายแดงนะครับพี่มีหน่อมาด้วยมีหน่อมาด้วยไผ่ขวัญสิริต้นนี้น้องขอ250 บาทครับพี่ไผ่ขวัญสิริมีหน่อด้วย250 บาทครับพี่พร้อมหัวพร้อมหน่อแน่นๆเลยหรือไม่แยกก็ฟอร์มกอครับพี่เลี้ยงฟอร์มกอเลี้ยงฟอร์มกอสวยๆเลย มากลับมาไม้เหลืองแล้วนะครับพี่ไม้เหลืองต้นนี้ไม้เหลืองจำนวนน้อยชื่อว่าทองจันทร์จ้ะพี่ทองจันทร์ทองจันทร์กระถาง5.5 นิ้วด่างเหลืองทองสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ ทองจันทร์จ้ะต้นนี้น้องขอ450 บาทนะพี่ทองจันทร์เนาะ สวยๆเลยที่จะฟอร์มใหญ่นะฟอร์มใหญ่อันนี้ยกลง8ลกอะไรลกยก <laughs> ยกลง8หรือกระถาง10ได้เลยครับพี่8หรือ10เลยนะแต่ผมว่านะลง10ดีกว่า นี่รอบเดียวจบไม่ต้องไปอัพลง8แล้วขยับขึ้น10เนาะยกลง10เลย ทองจันทร์450 บาทไม้เหลืองสวยๆครับพี่รูปงามนามเพราะต้นนี้นี่ก็จะใหญ่เกินไปแล้วซะหรือเปล่าโอ้ใบใหม่ล่าสุดสุดจัดครับพี่ ทองสยามทองสยามใหญ่ มือผมน่าจะได้แค่ประมาณครึ่งใบครับพี่มือผมได้ครึ่งใบผมไม่ดูความใจแล้วกันมือผมครึ่งใบใบที่คือใบล่าสุดด้วยใหญ่มากพี่เดียวผมอุ้มเลยนะเอามือสอดเข้าไปในมือมิดเลย มิดซีรีเลยแถวบ้านผมเอิ้นมิดซีรีอ่ะนี่เลยครับพี่ผมยกมาให้ดูทองสยามไซส์ใหญ่ครับพี่นี่เลยกระทบแสงแดดนิดหน่อยแจ่มเลย กระถาง 5.5 ตั้งก่อนเต็มทางเดินนะพี่นี่เลยเบอร์เริ่มเลยใหญ่มากใหญ่มาก อะไรดีต้นนี้อัพลงกระถาง20ไปเลยแล้วกันนี่ครับพี่ทองสยามใหญ่500 บาทแล้วนะพี่500 บาท500 บาท สวย เด็ดนี่เลยแจ่มแมวมากใบใหม่ครับพี่สวยสุดๆเลยนี่เลยหน้าทองมาจัดใบใหม่ล่าสุดนะพี่ไซส์ใหญ่เด้ออัพลงกระถาง20เลยครับพี่นี่เลยเบลเริ่มเบลเริ่มอ่ะเบลเริ่มเบลเริ่ม ทองสยามใหญ่500 บาทแล้วกันจ้าต้นนี้เนาะ ออปติมัสครับพี่ออปติมัสหน้าส้มทอง
สวยจัดต้นนี้กระถาง 5.5 นิ้วนี่เลยครับพี่ยกให้ดูกันไกลๆนี่เลยฟอร์มเต็มในด้านข้างนี่
เลยไซส์ใหญ่ต้นโตสูงแล้วออปติมัส นี่เลยหน้าส้มทองสวยๆต้นนี้ขอ700 บาทครับพี่มันเหลือน้อยแล้วเหลือน้อยแล้วน่าจะแค่2ต้นในส่วนนะพี่แต่ต้นที่ขึ้นไปก่อนเนี้ยมันเป็นต้นใหญ่อันนี้ไซส์โตที่พี่ที่ขึ้นไปก่อนหน้านี้เนาะอันนี้ต้นนี้ไซส์นี้ drop ลงมาน้องขอ700 บาทครับพี่แต่คือหน้าสวยแจ่มว้าวเลยออปติมัสครับพี่ออปติมัสนี่เลยถ้าพลาดแล้วผมบอกเลยว่าจะใส่เจียแห่เสียใจนะพี่เห็นปุ๊บต้องคว้าปั๊บท่านนิสัยผมนะ <laughs> คว้าก่อนคว้าก่อนไม้สวยแบบนี้ห้ามพลาดครับพี่ออปติมัสครับพี่นี่เลย700ไซส์นี้เหลือต้นเดียวครับพี่เหลือต้นเดียวเนาะแล้วก็มีออปติมัสแล้วต้องมีบับเบิลบีครับพี่นี่เลยเพราะเขาคือของคู่กันนี่เลยหนังจาก ภาพยนตร์หุ่นยนต์นะพี่รถแปลงร่างนะพี่เนาะนี่เลยบับเบิลบีจ้ะอันนี้เป็น ไซส์ใหญ่ที่ว่าผ่าชิ้นใหญ่ทำแม่พันธุ์ครับพี่นี่เลยใบ4 นิ้วผมอะยังล้นอะด้านข้างนี่กระถาง 5.5 นิ้วบับเบิลบีต้นนี้550 บาทครับพี่อ๋อ550อันนี้ไซส์ใหญ่นะพี่ใบใหญ่ผ่าชิ้นใหญ่ครับพี่นี่เลยไม้ผ่าหัวใหญ่ทำเซตตั้งแม่พันธุ์เนาะ550 บาทบับเบิลบีครับพี่นี่เลยเหลืองป้ายเขียวสวยๆจ้ะมีออปติมัสและต้องมีบับเบิลบีนะต้องไปคู่นะพี่อย่าทิ้งกันอย่าทิ้งกันอย่าทิ้งกัน ส่วนด้านนี้ ซันเซ็ตครับพี่ซันเซ็ตซันเซ็ตสกายอันนี้เป็นกระถาง 5.5 นิ้วไซส์ 1,000 ครับพี่ต้นที่2เนาะผมขึ้นไปก่อนหน้านี้ต้นหนึ่งซันเซ็ตสกาย 1,000 บาทต้นที่2ครับพี่นี่เลยเผื่อต้นหนึ่งไม่โดนใจจัดไปต้นที่2ครับพี่ขึ้นให้เลือกจากนี่ด้านข้างครับผมซันเซ็ตสกาย 1,000 บาทต้นที่2ครับพี่ต้นที่2ส่วนด้านข้างอันนี้ไม้เหลืองครับพี่นี่เลยจากอุทยานหลวง ราชพฤกษ์ครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์เนาะกระถาง 5.5 นิ้วนี่คือ full เต็มฟอร์มแล้วหลอดใหม่มาเลยครับพี่ยกลง8ได้เลย450 บาทจ้ะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับผมนี่เลยหลอดใหม่มาแล้วสวยๆผมเอามุมนี้ดีกว่าจะได้เห็นหลอดด้วยนี่จ้ะมุมนี้สวย450 บาทต้นที่1นะครับพี่ต้นที่1เนาะอุทยานหลวงราชพฤกษ์ อุทยานหลวงต้นที่2ครับพี่ต้นที่2จ้า450 บาทกระถาง 5.5 นิ้วต้นที่2ครับพี่ด้านข้างจ้านี่เลย สวยๆเช่นกันครับผม อุทยานหลวงราชพฤกษ์450 บาทต้นที่2ส่วนด้านนี้อุสามณีครับพี่กัดสีสวยแล้วครับผมกัดสีสวยแล้วมาแล้วแบบนี้แบบนี้ครับพี่นี่เลยความแดงมาแล้วอุสามณีกระถาง 5.5 นิ้วครับพี่กระถาง 5.5 นิ้วต้นนี้น้องขอ150 บาทแล้วกันครับพี่กัดสีสวยแล้วนะกัดสีสวยแล้วนี่เลยจ้ะอุสามณี150 บาทครับพี่นี่เลยและต้นนี้ด้านข้างกันนี้ครับผมจัดทินกรใบกลมครับพี่ใบกลมนี่เลยด่างเข้มๆรอมด้านข้างครับผม150 บาทครับพี่จัดทินกร150 บาท ผมพี่มาไซส์ใหญ่ต้นโตป้ายสวยๆครับพี่นี่เลย half ครึ่ง half ครึ่งหลอดใหม่มาแล้วใบนี้ก็ half ครึ่งนะครับพี่ผมพี่มานกระถาง 5.5 นะพี่ล้นไซส์ใหญ่ต้นโต100 บาทครับพี่ยกให้ดูดีกว่านี่น้องด้านข้างครับผม พรหมพิมานสวยๆ100 บาทจ้ะพี่100 บาทต้นนี้ต้นโตเบอร์เริ่มเลยลูกไม้ครับพี่ด่างชมพูอมส้มต้นนี้สวยๆเป็นลูกไม้ผ่านะครับผมลูกไม้ผ่าจะลูกไม้ผ่าหลอดใหม่มาแล้วนี่เลยกระถาง 5.5 นิ้วชมพูแล้วก็ขอบใบเขาจะออกส้มๆนะพี่เนาะนี่เลยออกส้มๆแล้วก็นี่หลอดใหม่มาแล้วครับผมหลอดใหม่มาแล้วต้นนี้ลูกไม้ผ่า200 บาทครับพี่หน้าด่างสวยๆพื้นใบจะเป็นสีนี้นะครับพี่นี่เลยอันนี้สีพื้นใบนะตรงปลายๆเนาะสีพื้นใบแล้วเขาก็ไล่ด่างเข้ามานะพี่นี่เลยจ้ะ นี่อารมณ์แบบไม้ด่างป้ายประมาณนี้อารมณ์ไม้ด่างป้ายลูกไม้ผ่าของน้องสวนนะผม200 บาทจ้ะต้นนี้สวยๆเลยถัดมาอุทยานขออนุญาตขึ้นไซส์ใหญ่ครับพี่นี่เลยจ้ะอุทยานใครไม่ชอบเฮ้ยไซส์เล็กมันเลี้ยงมันไม่ทันใจพี่อ่ะพี่ขอไซส์ใหญ่นี่เลยครับพี่เม็ดสีเริ่มมานะอุทยานใหญ่ครับพี่อุทยานใหญ่นี่เลยกระถาง6 นิ้วอันนี้ด้านข้างครับพี่ด้านข้างนี่เลยจ้ะด้านข้าง อุทยานใหญ่พร้อมอุ้มลง10ครับพี่พร้อมอุ้มลงกระถาง10 700 บาทครับพี่ตอนนี้ขอ700 บาทกระถาง8อย่าไปอุ้มเลยพี่นี่เลยใหญ่มันใหญ่ล้นแล้วเอาลง10ไปเลยลง10ไปเลยอุทยานหลวง ราชพฤกษ์นี่เลยต้นใหญ่ไซโตพร้อมอุ้มลงกระถาง10ได้เลยจ้า ต้นนี้น้องอยู่ในกระถาง6นะพี่นี่เนาะกระถาง6 นิ้ว สวยๆครับผมสนใจต้นไหนนะพี่กิ้งกลางก็ได้เลย0649310997โทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เนาะ234บารมีบอนเดี๋ยวมีเรื่องสาวสวยสวยสุดน้องก้อยรับสายนะครับผมเจอกันวันหยุดนี้ยาวๆนะพี่3 วันนี้เนาะซื้อฝากไว้ก่อนรับส่งวันอังคารนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ234บารมีบอนเด้อ